วัดเชตวันมหาวิหารที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีสร้างถวาย หลังจากที่อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้ไปค้าขายที่เมืองราชคฤห์ได้ฟังธรรมได้สำเร็จโสดาบันแล้ว จึงได้นิมนต์พุทธเจ้าเสด็จมาที่แคว้นโกศล องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เดินทางมากับภิกษุทั้งหลายเป็นจำนวนมาก อนาถบิณฑิกเศรษฐีจึงได้หาสถานที่ให้เป็นวัดสร้างเป็นวัดขึ้นมา จึงไปขอซื้อสวนของเจ้าเชษ เจ้าเชษก็เลยได้บอกว่าถ้าท่านอยากได้ก็เอาเงินเอาทองมาปูให้เต็ม เศรษฐีก็จัดการ ตามสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าพอปูมาถึงที่ซุ้มประตูก็เจ้าเชษก็บอกว่า ก็ข้าพเจ้าก็ขอมีส่วนร่วม แล้วก็ขอตั้งชื่อว่าเชตะ เชตะก็คือเจ้าเชษวันก็คือสวน สวนของเจ้าเชษ ซึ่งอนาถบิณฑิกเศรษฐีนั้นสร้าง ทรัพย์ด้วยทรัพย์เป็นจำนวนมาก เอามาปูนั้นสิบแปดโกฏ สร้างอีกสิบแปดโกฏ สลองอีกสิบแปดโกฏนะครับ ก็คือเป็นเงินจำนวนมาก แต่ว่าเศรษฐีก็ ไม่ได้นั่นก็ทำอย่างที่ตั้งใจแล้วก็ มี ภิกษุสงฆ์มาจำพรรษาเป็นจำนวนมาก แล้วก็มี กุฏิ แล้วก็มูลคันธกุฎี มีธรรมพัสภา มี อานันทโพ มีกุฏิพระศรีวลี กุฏิ พระเถระมากมายนะครับ ที่วัดเชตวันแห่งนี้ แล้วก็ พระพุทธเจ้าก็อยู่ที่วัดเชตวันนี้ สิบเก้า พรรษา แล้วก็สิ่งสำคัญพระองค์ได้แสดงธรรมเทศนามากมายที่วัดเชตวัน แล้วก็ยังเป็นสถานที่ แสดงมงคล สามสิบแปด ประการ อเสวนาจะพารานังบดิตาจะเสวนาปูชาชปูชานิยนังเอตัมมังคารมุตตมัง ดังนั้นธรรมะที่พระองค์ได้แสดงที่วัดเชตวันนี้เป็นจำนวนมาก แล้วก็ มีสาวกสาวิกาได้สำเร็จอรหันต์โสดาบันสกิทาคา เป็นจำนวนมาก ดังนั้นวัดเชตวันนี้เราควรทั้งหลายที่จะไปบูชาสักการะไปกราบกุฏิของพระพุทธเจ้า กุฏิพระศรีวลีโมคคัลลานะสารีบุตร กุฏิ พระราหุล พระเถรานุเถระ ที่เราได้ไประลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ท่านได้สั่งสมบุญบารมี จนได้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็เป็นมีอรหันต์แปดทิศที่เราเห็นนี้ ให้เราได้ไปบูชาสักการะ ที่เราสวดสัมพุทเทสัมพุทเทติปมงเสโทนิสิโนควัมปติ อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะ ไปกราบไปไหว้ ซึ่งมีเนื้อที่กว้างใหญ่ไพศาล ทุกวันนี้ก็เหลือประมาณ แปดสิบไร่ประมาณนะครับ แล้วก็แต่ก่อนก็คงมี กว้างใหญ่ไพศาล แต่สิ่งสำคัญก็คือ เราไปศึกษาไปกราบระลึกถึง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเถรานุเถระ เราไประลึกถึง ผู้ท่านที่ทำคุณงามความดี แล้วก็ปฏิบัติตามธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมะของพระเถระที่ท่านได้อบรมสั่งสอนให้เรานั้นได้ เป็นลูกที่ดีเป็นบุตรที่ดีนำคุณงามความดีมา ประพฤติปฏิบัติ เราก็จะได้รับ ส่วนนั้น เราทำสิ่งใดก็ย่อมได้รับผลสิ่งนั้น ทำดีย่อมได้รับผลดี เมื่อเราทำคุณงามความดีไม่เบียดเบียนไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เจริญจิตตภาวนา มีการให้ทานรักษาศีลเจริญจิตตภาวนา ให้สิ่งเหล่านี้มันสมบูรณ์ สมบูรณ์ในจิตในใจของเรา จิตใจเราก็จะใสสะอาด จิตใจเราก็จะบริสุทธิ์ เมื่อจิตบริสุทธิ์ ทำสิ่งใดก็ได้รับอานิสงส์มาก ได้สิ่งที่สมปรารถนา อย่างน้อยเราก็พยายามให้อยู่ในระดับโสดาบัน เพราะโสดาบันนั้นจะเป็นผู้ที่ไม่ตกต่ำ จะเป็นผู้ที่ อยู่ในเรียกว่าอริยมรรค อยู่ในของธรรม ที่จะไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกมากมาย ที่เรายังไม่ได้ ถึงเมื่อเราได้ เห็นแจ้งเดินตามเส้นทาง หรือว่ามีตาสว่าง เห็นแจ้งเห็นธรรม เห็นเส้นทางที่จะให้พ้นทุกข์พ้นภัยได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่พระองค์นั้นฝากให้เรานั้นเป็นกุลบุตรที่สมบูรณ์ มีชีวิตที่สมบูรณ์